หนูทองสุขสมบัติพร้อมครอบครัว มนตรีเพียงตาเตือนใจนันทานีและครอบครัวธัญนันท์วรรณะเศรษฐชัยมาร์คไวเม and family เยงเยงเจสัน and family เลิงจิ้วฝัดบอนนี่ and family พวกเยาเวงลำลำ and family วองจี้เวงไซมอนโจอี้ and family วองก้าเวง and family วองเมยิง and family ลียุทง and family ลียังไว and Amy family Sam and Joe family แล้วก็การมีทุกท่านเลยทั้งที่ร่วมบุญแล้วก็ร่วมอนุโมทนามานะ
สาธ
สาธุสาธุแซมหรือว่าซัม
ุ
SAM อ่านว่าแซมหรือซัม อ๋อแซม and โจ แซม and โจ ภัตตาหารเพลนะครับประจำวันศุกร์นะครับนำโดยหลวงพี่พระมหาภูริวัชนวิโช พระมหาสุเจวิติตาปุญโญปนามสำรวยเจตจันเอเนชิล and family พี่แดงเพลินจิตคูณศรีปะสุคนบาบัวสวรรค์สุนทรนนท์ ปาสมจิตวงศ์สือปัทมาคำสงหมามาจันทนาเซแตนิตยาฉันปีเตอร์จังแคนดิม and family พิลเลอร์ฟอร์มฮ่องกงโทนี่ฉันแคทเธอรีนลีเหลิงจิ้วฝัดบอนนี่ and family ยังเยงเจสัน and family วองก้าเวง and family ฟกยาเวงลำลำ and family วองเมยิง and family ลียุทง and family มากไวเม and family ลียงไว and Amy family Sam and Joe family พัชรินทร์วรรณภาจากชัยหออัญพรโนสิริแม่ทองหล่อนุทองสุขสมบัติพร้อมครอบครัวพยาวเงินชาลีณฤมลคำมาสวัยเสียนนอกนวลแสนสำราญและพอผอนภามหาชัยแฟรงคินสิริพรลินกรรมกายพร้อมบุตรหลานและครอบครัว ปอนวันนิพาแซ่อึ้งและครอบครัววราลักษ์แก้วมณีและครอบครัวและก็แกมีทุกท่านเลยทั้งที่ร่วมบุญและก็ร่วมอนุโมทนามานะสาธุสาธุให้แข็งแรงให้สุขทั้งกายทั้งใจ
สาธุ สาธ
คิดปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จสมดังใจปรารถนา
ุ สาธ
ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายให้ได้ตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายตลอดไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกคนทุกท่านเลยนะ
ุ สาธุ
อนุโมทนาสาธุการ รวยแล้วก็แข็งแรงกันทุกคนเลยนะ
สาธุ
แล้วก็รวยแล้วก็ให้มีเวลามาวัดด้วยนะ
สาธุ
รวยแล้วอย่าโดนดึงไปทางอื่น นะ
สายมูมันเยอะ
นะ มาวัดนะหาหลวงปู่หลวงพ่อนี่ถูกแล้วนะจะไปมูทางนู้นทางนี้อีกนะ
มูจะเข้าประเทศแล้ว
<laughs> นะไม่เป็นไรนะก็อย่างน้อย วันหนึ่งคืนหนึ่งนะก็ยังได้มาเห็นได้มาเจอ ครูบาอาจารย์พี่ว่าก็เป็นบุญแล้วแหละนะ ส่วนที่ว่าใครจะเติมบุญได้มากได้น้อยเท่าไหร่อันนี้ก็ เป็นปัจจตังแล้วแหละนะช่วยไม่ได้ช่วยได้นิดนิดหน่อยๆนะฉะนั้น ก็นะ
ปัจจตัง
<laughs> นะก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะก็นะอัปเดตนะอัปเดตวันนี้อัปเดตอะไรดี วันนี้ <coughs> ไทยธรรมคณะสงฆ์นะไทยธรรมคณะสงฆ์ ออกมาแล้วนะนี่เลยนะสวยงามนะ นี่เลยคือเซตที่เราจะได้ถวายไทยธรรมแก่คณะสงฆ์นะครับ สำหรับวันที่6นี้คณะสงฆ์นั้นก็คือ ใครที่เป็นพระเดินขึ้นมาร่วมงานบนวัดนะก็นั่นแหละเรียกว่าคณะสงฆ์นะ <laughs> แต่อยู่ๆไปขโมยจีวรมานั่นยังไม่ถือนะถ้าสืบได้นี่รีบคืนนะ <laughs> ฉะนั้นก็นี่คือไทยธรรมที่เราจะได้ร่วมถวายนะได้ถวายแก่ คณะสงฆ์นะในวันงานนะครับ
เลยส่งมาอยู่บนตาลมาเลยพี่
อันนี้ ก็ <coughs> นะอันนี้คือไทยธรรมนะครับ เดี๋ยวดูต่อมีอะไรอีก จากนั้นเสร็จก็มีพิเศษนะที่เป็นเซตนี่อันนี้เลยอันนี้คือของประโยค9นะมีทั้งหมดกี่ชิ้นเลยใครนับได้ให้รางวัลนะ
หนึ่งสองสามสี่
กองใหญ่เลยสมประสงค์
สี่กล่อง
ฮะ
สี่
เอานับยังไงได้ 4 <laughs> อันนี้เป็นชุดไทยธรรมที่ถวายประโยค9นะครับมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอาใครตอบถูกให้
ทั้งตาลปัตร ถ้าสี่ สี่
รางวัล เอาชิ้นแรกเลยนะก็คือกระเป๋านะกระเป๋าสีแดงๆนะกลืนพอดีนะ
ห้านั่น เมื่อกี้โยมบอกห้า
ต้องเข้าใจนะแล้วก็กล่องสีดำๆนะแล้วก็มีตาลปัตรพัดรองนะตาลปัตรพัดรองนะครับและอันที่4ก็คือผ้าไตร เป็นจีวรนะหนึ่งสำรับนะครับแล้วก็ที่เห็นที่ข้างล่างถาดลงมานั่นก็คือเป็นแก้ว
ดูแก้ว
ดวงแก้วนะดวงแก้ว Kaewkowloon นะครับนี่เอาซูมไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็นแก้ว Kaewkowloon นะครับอันนี้คือนะครับเป็นไทยธรรมปีนี้นะที่เราได้ถวายมุทิตาประโยค9นะครับแต่ในกระเป๋าสีแดงนะครับกระเป๋าสีแดงนี้ก็จะเป็น วาระพิเศษนะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเป็น special number lucky number ถวายเรียกภาษาไทยก็สลากพัด เราก็จะได้ทำบุญสลากพัดกับ มหาเปรียญประโยค9นะครับสลากพัดทำยังไงนะไม่ใช่สลากออมสินไม่ใช่สลากกินแบ่งนะอันนี้เป็นสลากบุญ นะก็เป็นการจับ number โดย การณประโยค9นะแล้วก็มีหลวงพ่อประธานส่งด้วยเป็น วาระพิเศษนะสำหรับใครที่จองมาเป็น special เบอร์นะทั้งหมด12เบอร์ ส่วนการถวายนั้นนะในกระเป๋านะหลวงพี่ก็จะยกให้กระเป๋าไว้เป็นรอบสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ดีหรือว่ากลุ่มไหนก็ดีก็มารับไปส่วนที่เหลือข้างในจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านเป็นลุ้นเอง นะเราก็เตรียมเราก็จัดเราก็ทำกันในกลุ่มของเราหรือว่าในครอบครัวของเราที่จองไปก็แล้วแต่จะถวายอะไรได้หมดโดยที่เราจะยังความปลื้มให้เกิดขึ้นกับพวกเราเองแค่นั้นนะครับนี่คือความพิเศษของ special หรือว่าสลากพัด เราจะได้สุ่มถวายนะไม่ได้ว่าโอ้ยเนี่ยชอบองค์นี้โอ้เป็นนาคหลวงนะจะถวายแต่นาคหลวงก็ตายดินาคเก่าอย่างหลวงพี่สมบิดาก็อดอะไรเงี้ย แต่ท่านก็ไม่ได้นะนี่ยกตัวอย่างให้เฉยๆนะ
มาก่อนทำไมเรามาหลวงพี่มาที่หลังเนี่ยจะได้ได้
นะ เนี่ย ป้าสมจิตบอกใครบอกให้เกิดก่อน นะ นะนะอันนี้ก็ประมาณนะนี่คือไทยธรรมนะฮะเดี๋ยวเห็นไม่ชัดอันนี้นี่นี่อันนี้เห็นไหม
เออเนี่ยอยู่ถึงตอไม้อะเนี่ย
อันนี้ชัดหน่อยนะ อันนี้ชัดหน่อยนะ
ไปถ่ายที่ไหน
พี่ประกรณ์อุตส่าห์ปีนไปถ่ายอยู่เขาเอเวอเรสต์นะครับเอาไปตั้งไปเมื่อเช้าท่านเพิ่งกลับมาถึง
โอ้ ใช่
นะครับเนี่ยก็เป็นไทยธรรมประโยค 9เนาะ
โอ้ อยู่มันยอด
นะเนี่ยคือความพิเศษนะทำยังไงให้มันปลื้มก็ทำให้ทานได้ปราณีตทำทานให้รู้สึกว่าเราทำเต็มที่ทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรปราณีตอ่ะพูดง่ายๆปราณีตเมื่อไหร่ก็แต่ถ้าทายธรรมปราณีตใจเราปราณีตความปลื้มมันก็จะเกิดขึ้นนะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราทำเต็มที่ทำให้มันสุดกำลังทำให้มันสุดใจแล้วอ่ะ นั่นแหละนะเรา จะสัมผัสความปลื้มของเราเองนะครับเนาะฉะนั้นก็1ปีนะ15ปีมันก็มีครั้งเดียวนะก็ทำไปเถอะนะทำให้มันเต็มที่กันนะครับ เดี๋ยวอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนนะมีอันนี้พิเศษ นี่นะครับปีนี้พิเศษนะมีนางแบบด้วยนะปี
โอ้ยเร็วจังเร็วจัง
<laughs> นะนี่ก็เป็นกองบุญตักบาตรนะกองบุญตักบาตรประจำปีนะปีนี้ก็พิเศษนะเห็นไหมแค่ถุงตักบาตรนี้ก็โอ้ยเอาไปโฆษณาได้แล้วเอาไปขายต่อได้นะแต่คนที่ถือจะไปขายเนี่ยขาดทุนนะครับ <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นบุญพิเศษอีกนะก็คือกองบุญตักบาตรนะของพวกเราเองนะครับก็ปีนี้ก็ใครมาตักบาตรก็ได้รับไปเลยนะก็เป็นถุงสำหรับเอาไปใส่ทรัพย์ไปใส่อะไรก็แล้วแต่เลยก็นั่นเลยเป็นของที่ระลึกชิ้นแรกนะครับ 8 โมง 8 โมงครึ่งนะครับ ให้เรามาถึงในพื้นที่ส่วนนะช่วงนี้ฟ้าฝนมันจะเป็นใจหรือไม่เป็นใจก็เดี๋ยวรอประกาศครั้งสุดท้ายอีกทีนะครับว่าก็อาจจะไปตักบนสะพานสวรรค์นั่นก็ได้นะในทางเลยเดินขึ้นไปหน่อยอ่ะ ตรงนั้นมันมีสะพานมันมีร่มมีอะไรอันนั้นก็อาจจะได้ไปตักกันตรงนั้นถ้าฝนตกก็ เดี๋ยวเตรียมเสื้อกันฝนไว้ให้ยังไงก็เดินกลับมาไม่เปียกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือแผน2นะที่คิดไว้นะครับ ที่คิดไว้ถ้าฝนตกก็ยังตักอยู่ตักข้างนอกนั่นแหละ นู่นนะสะพานเดินเลยวัดขึ้นไปอีก เดินเลยขึ้นไปอีกนะมันจะมีลิฟต์นะ ไม่ก็เดินลิฟต์ก็จะเดินขากลับก็เดินลงมาเข้าตรงตึก2แล้วก็ทะลุมาตึก1อะไรเงี้ยซึ่งมีหลายทางนะครับอันนี้ก็นะ ไปตักบาตรกันนะครับนะอันนี้ในกรณีที่ฝนตกนะครับในกรณีที่ฝนมันลงเม็ด สะพานเลยขึ้นไป เลยขึ้นไปทางสุสานแต่เรามาไปไม่ถึงสุสานเราจะไปสวรรค์กันก่อน ไม่ใช่ห้างไม่ใช่ห้างห้างตัวนั้นเดี๋ยวโดนเขาเทาโซตายพอดี <laughs> แล้วก็นี่นี่พิเศษนะนี่ก็เป็นถวายประธานสงฆ์ด้วยนะท่านก็ได้นะครับอันนี้ให้ดูผ่านๆเนาะใครอยากเห็นก็เดี๋ยวมาดูที่วัดชัดๆเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้พิเศษนะสำหรับปีนี้เลยนะครับก็ครบ15ปีนะไหนๆก็15ปีมีครั้งเดียวเนาะใครที่ทำบุญมาใครที่มาร่วมงาน ก็ได้เป็นของที่ระลึกเป็นพิเศษสำหรับการที่เราได้มาสั่งสมบุญมาตักตวงบุญมา ทำบุญให้มันปลื้มด้วยตัวเราแล้วก็ที่สำคัญเลยเราได้สนับสนุนนะครับมหาปริญญาผู้สอบจบประโยค9นะประโยค9เพื่อให้ท่านมีกำลังต่อไปในการที่จะเผยแผ่อายุพระพุทธศาสนาต่อไปนะอย่างใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็จะได้ต่อไปนะมีหลวงพี่มหาโชคเป็นต้น <laughs> อย่างเมื่อก่อนนี่หลวงพี่มหาชินเนี่ยทุกวันนี้ไม่ต้องกลับไปจนสอบได้นะ
สอบได้เลยนะ
ปีนี้กลับมาอย่างภาคภูมิเห็นไหม เนี่ยคืออานิสงส์นะคือผลที่พวกเราร่วมเริ่มร่วมทำนะปีนี้เป็นปีที่4แล้วนะเป็นปีที่4แล้วนะฉะนั้นไม่ใช่ธรรมดานะทำมาได้4ปีแล้วนะ5 6 7 8 9จนตายไปข้างหนึ่งเนาะ นะจนกว่าเขาจะมาเอาเกาะฮ่องกงไปก็ว่ากันไปนะ
เอาเกาะฮ่องกงไปที่ดีหลวงพี่วัดทักตัดเลยวัดทักตัด
นะ เนี่ย <laughs> อันนี้ก็สำหรับสาธุชนร่วมงานเนาะก็มารับกันนะใครที่มาร่วมงานนะครับใครที่มาร่วมงานก็จะได้ทีนี้กลับไปนะไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมมันมี2แบบเราโยมเลือกได้ไหมแบบหนึ่งได้นะหลวงพี่ให้นะเลือกได้นะครับใครจะเอาสีแดงก็เอาสีแดงไปนะครับใครจะเอาฝั่งหนึ่งก็เอาฝั่งหนึ่งไปนะครับนะได้ทั้งสองนะครับนะ
แล้วได้บารมีเยอะ ยอมได้
<laughs> นะ
ทำไมมีสองสี
นะมีสองสีก็ได้ทั้งสองแบบเลยนะเมื่อกี้นี่คือก็นี่คือของที่ระลึกนะสำหรับงานที่เราจะได้ทำแล้วก็ไทยธรรมทั้งหลายที่เราทั้งหลายได้ร่วมบุญกันมานั่นแหละ <coughs> หลวงพี่ก็เอามาจัดสรรเอามาทำยังไงให้เรามันเป็นภาพปลื้มนะได้ถวายไทยธรรมแก่คณะสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ทั้งหลายนะทั้งที่เป็นล้วนแล้วแต่เป็นมหาปริญญาล้วนแล้วแต่เป็น พระเถระล้วนแล้วแต่เป็นพระมหาเถระทั้งหลายและที่สำคัญเลยก็อย่างที่บอกอะเราก็เลยต้อนรับ ครูบาอาจารย์ของเรา ซึ่งนะก็เหมือนได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อทั้งสอง ก็คือหลวงพ่อธรรมชโยก็ดีหลวงพ่อทัตตชีโวก็ดีซึ่งพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ท่านก็นู่นเลย ก็รุ่นตั้งแต่อยู่วัดปากน้ำด้วยกันพระหนุ่มมาด้วยกัน จนปัจจุบันเนี้ย <coughs> ท่านก็เป็นระดับรองสมเด็จแล้วนะเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราด้วยเนี้ย ก็เป็นบุญของพวกเราอีกแหละนะอย่างน้อยท่านก็ได้มาเป็นสักขีพยานให้แล้วว่าลูกหลาน นะหรือว่าญาติธรรมทั้งหลายหลานหลวงปู่หลานคุณยายลูกหลวงพ่อนะก็ได้มาเผยแผ่ธรรมะ <coughs> คำสอนของท่านมาปักหลักพระพุทธศาสนามาปักหลักวิชาธรรมกายที่ฮ่องกงมาปักหลักที่เกาลูนมาปักหลักที่อะไรเนี่ยก๋อยฟ้อง มาปักหลักที่สั้นโปกองมาปักหลักที่ทินซุยไวยุนลองก็ว่ากันไป
สาธุ
นะครับในอนาคตนะ <laughs> ยุนลองเนี่ยต่อไปนะเดี๋ยวอาจจะได้ไปตั้งอีกสักวัดนะจะได้ตั้งโบสถ์นะไม่ลงปฏิโมกข์ <laughs> นะเอาเป็นไว้ในอนาคตนะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายร่วมกันทำทั้งนั้นแหละถึงแม้ถ้าแค่หลวงพี่ทั้งหลายมานั่งมาทำกันอยู่แค่ไม่กี่รูป ถ้าญาติโยมทั้งหลายไม่มีความใส่ใจถ้าญาติโยมทั้งหลายไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีหัวใจที่รักพระพุทธศาสนาไม่มีหัวใจที่รักในการสั่งสมบุญนะภาพวันนี้มันก็ไม่เกิดขึ้น พระทั้งหลายก็ไม่มีโอกาสได้มานั่งอย่างนี้หรอก นะแต่ที่มานั่งได้ตรงนี้ที่มีภาพต่างๆเกิดขึ้นได้วันนี้ก็เพราะญาติโยมยังเอาใจใส่ยังดูแลพระยังดูแลวัดวาอารามมันก็เลยถึงได้สะสมมาก็ มาเป็นภาพในวันนี้ถ้าในแต่ละวันโยมมาวันหนึ่งหายไป2 เดือนเป็นไงอ่ะ ก็นั่งแล้วพระก็ได้แต่นั่งอยู่เฉยๆอ่ะ ได้สวดมนต์ไปธรรมดาทำกิจของพระไปอะไรไปกิจกรรมเพื่อจะเผยแผ่พุทธศาสนามันก็ น้อยที่จะทำได้เพราะอะไรไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังไม่มีกำลังอะไรกำลังอย่างแรกก็คือกำลังคน ก็คือพวกเราทั้งหลายที่คอยมาช่วยมาดูแลกำลังที่สองก็คือกำลังทรัพย์ นะมันก็จะไม่มีเลยในการที่จะทำที่จะขยายงานแต่มันมีได้ในวันนี้ก็เพราะพวกเราไม่เคยทิ้งไอ้5 บาท10 บาท100 200ที่ทำกันมานั่นแหละมันออกดอกออกผลในวันที่เราได้สมโภชวัดได้ฉลองวัดได้ถวายมหาสังฆทานหลวงพี่ก็เอาจากที่พวกเราทำบุญกันมานั่นแหละเอามาเกลี่ยเอามาแบ่งเอามาจัดเอามาสรรให้มันเกิดประโยชน์ให้มันเป็นภาพจำให้มันเป็นภาพความปลื้มตัวเนี้ยหลวงพี่ว่ามันถึงจะ ดีนะดีไหมหรือว่าไม่ดี ถ้าไม่ดีจะได้หยุดเป็นปีสุดท้ายเลย
ดีเจ้าค่ะ
นะนั่นแหละนะแค่นั้นก็ทำไปเถอะนะ ปีนี้เราได้เห็นพระหน้าตาแบบนี้องค์นี้มาได้ธรรมะจากองค์นี้ปลื้มกับองค์นี้เอาปีหน้าอาจจะเห็นรูปใหม่มาอะไรมา ปีหน้าเห็นโอ้ยท่านเพิ่งจบนี่มาเอาปีหน้าท่านจบแล้วเหรออะไรเงี้ยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะถึงแม้วันหนึ่งข้างหน้าเราไม่ได้อยู่นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามเราเหลียวกลับมายังเห็นความเจริญงอกงามของพระพุทธศาสนา ของวัดวาอารามแห่งนี้ที่เราร่วมกันสร้างมา มันปลื้มนะมันปลื้มมันอิ่มใจมันอิ่มเอมใจนะฉะนั้นก็ให้รู้เลยว่าทุกบาททุกสตางค์ทรัพย์ทั้งหลายที่เราหามาแล้ว ที่เรามาทำบุญกันเราไม่ไปไหนนะมันมาเป็นบุญต่อบุญที่พวกเราได้ เห็นในอีกไม่กี่วันนี้แหละนะคณะสงฆ์ทั้งหลายที่จะมา สาธุชนทั้งหลายที่จะมาร่วมก็ดีต่างๆพวกนั้นนะครับฉะนั้น จงเก็บเป็นความปลื้มเถอะนะถ้าเราโมทนาเป็นเราก็จะได้บุญแต่ถ้าเราติเตียนในทานเมื่อไหร่ปุ๊บบุญมันก็จะหาย แล้วเราก็จะเป็นผู้ด้อยใน อริยทรัพย์อะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นฉะนั้นจงโมทนาไม่ว่าจะเป็นใครทำก็ตาม หรือว่าเราทำน้อยเขาทำมากเราก็โมทนาอันเนี้ยสำคัญเลยนะต้องรักษาใจตัวนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าเรายืนใจให้มันเป็นใจที่เปี่ยมด้วยใจของพระโพธิสัตว์นะเราจะมีความสุขในทุกการกระทำ เราจะมีความสุขในทุกๆที่ที่เราไปอยู่ไปอาศัย เพราะอะไรเพราะว่าเรามองแต่บุญเรามองแต่ความดีเรามองแต่ทางที่จะไปสวรรค์เรามองแต่ทางที่จะไปนิพพานเรามองแต่ทางที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้แค่นี้เอง นะที่เหลือมันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนของแต่ละสรรพสัตว์ นะเราเห็นเขา ทั้งหลาย ถ้าเห็นถึงที่สุดได้เห็นเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์เห็นนั่นเราจะเกิดความเมตตานะ เราจะเกิดความเมตตา ต่อกัน ก็คนนั้นแต่ต่างมันสั่งสมมันมามันติดกันมาเยอะ นะถ้ามันเกลี้ยงกันมาต่อไปก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก นะถึงพวกก็หันหน้าใส่กันพงกว่าไปนู่นนั่นนู่นนั่นนี่จบแค่นั้นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างว่าแหละนะมันเผชิญกันมาเยอะในวัฏฏะสงสารเนี่ยบางคนก็ว่ายน้ำมามั่งบางคนก็นั่งเรือมามั่งบางคนก็เหาะได้มามั่งอะไรมั่งมันก็แล้วแต่นะดังนั้นเวลานั่งแล้วมันมืดเวลาทำบุญแล้วมันมีมั่งไม่มีมั่งอะไรก็ต้องตระหนักยิ่งต้องตระหนักนะ ยิ่งต้องตระหนักกับตัวเองว่าโอ๊ยแต่ว่าครั้งแล้วอะเรายังขยักขย่อนอยู่ครั้งที่แล้วอะเรายังขมิดขเมียนเรายังนั่นแต่ไม่เต็มที่พอไม่เต็มที่มาปุ๊บเนี่ย พอถึงในชาติปัจจุบันมันก็เลยเป็นผลอย่างนั้น ก็เหมือนอย่างที่คุณยายบอกอยู่เสมอนั่นแหละว่าบุญที่เราทำมานะ มันส่งผลอย่างมา 80% แสดงว่าไอ้ชาติที่แล้ว 80% ของเรามันได้มาแค่เนี้ย ฉะนั้นยิ่งต้องตระหนักใหญ่เลยนะเหมือนมหาทุกตะนะคิดอยู่ว่าโอ๊ยตายแล้ววันนี้ เอาเขาบางบ้านเขารับเป็น10ใช่ไหมบางบ้านรับเป็น200นู่นนั่นนี่เขาก็ไม่ทุกข์ไม่อะไรหรอกไอ้เราแม่งคนเดียวแต่แท้ยังจะรับคิดแล้วคิดอีกนะเพราะอะไรเพราะบ้านก็ไม่มีผ้านุ่งก็ไม่มีแต่ข้าวเย็นทีอะไรทีก็ออกมาตั้งแต่เช้าถึงจะได้กินทีหาก็ไม่ได้ผักเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆก็แทบจะไม่นั่น แต่สุดท้ายคิดว่าอย่างน้อยทำสักครั้งก็ยังดีเห็นไหมทำสักครั้งก็ยังดีโอ้งั้นก็ตัดสินใจโอ้รับรูปนึงเห็นไหม เหมือนกันเลยนะฉะนั้นสังฆทานนะของมหาสังฆทานฉลองวัด15 ปีนะ เราก็รับมาเหอะนะก็ไม่รู้ว่าจะได้รับอีกเมื่อไหร่ใช่ไหม ส่วนจะผ่อนจ่ายจะทำอะไรเป็นเรื่องของโยมแล้วแต่นั้นแค่เอาความตั้งใจมาก่อนแค่นั้นเองนะอย่าตกบุญก็นั้นแหละ มันก็เกิดละสมบัติมันก็เกิดละเพราะว่าเราคิดจะทำเพราะเราคิดที่จะสั่งสมมหาทานบารมีให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมฉะนั้นยิ่งทำบุญมันก็ยิ่งแต่ได้มันก็ไม่หายไปไหนเนาะฉะนั้นก็มาเอาบุญกันนะมาเอาบุญกันนะอันนี้สำคัญเลยเนาะ ถ้าจะพูดอะไรอีกลืม <laughs> แก่แล้วก็อย่างนี้แหละ
พี่เจ้าค่ะ เขาสอบถามวันนั้นแจกข้าวกล่องเหรอคะ
ใช่
แล้ว ใครรับบุญ
ไม่ก็คือทำกันนี่แหละก็เป็นแพ็คแล้วก็เหมือนทุกครั้งเวลาเราจัดงาน
ไม่แล้วเงิน300นั่นเหรอคะ
เวลาจัดงา
จะพอเหรอ
นโอ้ถ้าถวายหลวงพี่สัก 30,000 ก็สบายเลย <laughs> ก็ในวันงานก็โดยปกติทุกครั้งเราก็จะจัดสรรเป็นข้าวกล่องเอ่ยเป็น น้ำซุปเอ่ยอะไรเอ่ยก็เหมือนกับทุกครั้งนั่นแหละก็เหมือนกับทุกครั้งในการจัดสรรนะครับ นั่นก็ไม่ต้องห่วงนะรับรองอิ่มแน่นอนนะมีทั้งเจมีทั้งไม่เจมีทั้งอะไรก็พยายามครบทุกอย่างนะครับพยายามครบทุกอย่างในเรื่องภัตตาหารส่วนกิจกรรมนะส่วนกิจกรรมนะครับก็บางส่วนหลวงพี่ก็ทยอยอัพให้เห็นแล้วก็คือหลักๆเลยนะครับเนื่องด้วยว่าที่เราจัดปีนี้นะครับเลื่อนมาตรงกับอาทิตย์ต้นเดือนฉะนั้นก็นะใครที่ไม่ค่อยได้ตื่นเช้าก็ตื่นให้มันเช้าหน่อยคำนวณการเดินทางเพิ่มอีกสักหน่อย ให้มาถึงวัดนะสัก 8 โมง 8 โมงครึ่งนะอย่างช้านะอย่างช้าเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้หยิบได้จับได้ช่วยได้นู่นนั่นนี่ต่างๆในการเตรียมสถานที่ก็ดีในการเตรียมของตักบาตรก็ดีอะไรต่างๆดีนะครับก็ จะได้ช่วยพระอาจารย์ท่านนะครับเราก็มาเตรียมของเราด้วยต่างๆพวกนี้นะส่วนนั้นมาถึงวัดสัก 8 โมง 8 โมงครึ่งอย่างช้านะครับวันนั้นแล้วก็เราจะได้มีเวลาสำหรับเตรียมใจของเราในการที่จะร่วมพิธีบูชาข้าวพระด้วยในช่วงสายนะครับ พอ 8 โมงครึ่งเราเริ่มนะถ้าคนพร้อมเยอะเราเริ่มได้อะไรได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเวลาในการเตรียมตัวเตรียมใจมานั่งสำรวมกายวาจาใจแล้วก็อัญเชิญหลวงปู่นะอัญเชิญหลวงปู่ไปประดิษฐานที่ข้างหน้าวัดเนี่ยท่านจะได้ลูกหลานท่านมาเดินผ่านมาท่านจะได้คุมบุญอยู่ในคลอง อยู่ในคลองพระเนตร <laughs> อยู่ในคลองสายตาคลองจักษุของท่านท่านจะได้ ดูด้วยเล็งด้วยแลให้พวกเรานะครับอยากจะกลับทีท่านก็ยังเห็นยังเล็งยังแลอ้าวก็จะได้ไปปลอดโรคปลอดภัยมีโชคมีชัยมีทรัพย์มีลาภอะไรเกิดขึ้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมหลวงพี่ถึงกราบนิมนต์หลวงปู่ไปอยู่ที่หน้าข้างหน้าวัดนะให้พวกเราได้ร่วมอัญเชิญนี่ก็เพื่ออย่างนี้แหละอย่างน้อยเรามาก็ได้กราบไหว้ได้นบนอบครูบาอาจารย์ก่อนเป็นต้นนะซึ่งท่านก็ไม่ใช่เป็นพระธรรมดาเป็นพระผู้ปราบมารผู้ค้นพบวิชามาสอนมาสั่งพวกเราจนกระทั่งขยายมาจนถึงคุณยายหลวงพ่อปัจจุบันเนี่ยนะนั่นคือความสำคัญนะฉะนั้นอย่าดูเบานะ เวลาเราสวดสรรเสริญอัญเชิญท่านไปตั้งนู้นนั่นนี่ก็ให้ใจจดกับท่านไปเป็นบุญนะครับ นะจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ร่วมกันบูชาข้าวพระนะครับ จากนั้นเสร็จก็นั่งสมาธิก็ถวายกองบุญกันต่อเสร็จแล้วก็ทานข้าวและทีนี้ก็จะเป็นพิธีภาคบ่ายก็เราได้ร่วมฉลองนะฉลองมุทิตาถวายมุทิตาแก่มหาเปรียญ นะทั้ง10รูปนะ10รูปนะที่มาได้แต่ที่จริงก็มุทิตาทั้ง11นั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครมานะวันพรุ่งนี้มะรืนนะก็อาจจะได้เห็นนะขึ้นป้ายนะหลวงพี่สมปิดาท่านจัดสรรได้ นะเดี๋ยวเนรมิตให้นะ <laughs> นะมาดูแล้วกันนะฮะก็จะได้อนุโมทนาบุญกันนะครับฉะนั้นใครว่างหรือขึ้นมาได้ก็มาช่วยกันนะครับ จับเล็กจับน้อยจับนิดจับหน่อยก็ได้มาลงแรงมาได้เห็นว่าทุกอย่างทุกอย่างเราได้มีส่วนร่วมอะไรต่างๆเนี่ยเช็ดกระจกอะไรพวกเนี้ยก็ได้นะมาช่วยกันนะครับมีหลายอย่างเลยนะที่ต้องทำเนาะถ้าอยู่บ้านคิดว่ามันหายใจทิ้งก็มาหายใจทิ้งที่วัดเนี่ยก็จะได้มีประโยชน์และได้บุญด้วยอย่างน้อยวิมานก็สว่างแหละนะถูบ้านนะมันได้แค่เงินเดือนแต่มาถูวัดนี่มันได้บุญติดข้ามชาตินะ จริงไหม
เจ้าค่ะ
<laughs> นะ
หมดแรงแล้วเจ้าค่ะ
ไม่ได้ หมดแรงเลย หลวงพี่ใช้โยมตลอดเลยหมดแรงเลย วิ่งไม่เหมือนขาขวิดแล้วเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนเนี่ย นะใครจะใช้อะไรป้าก็ระวังหน่อยนะอย่าเร่งนะ
มันจะเดินเร็วเดินเร็วเลย
นะก็ประมาณนี้เนาะ แต่นั้นวันอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้ใครว่างก็ขึ้นมาวัดนะตอนบ่ายเราจะได้มาคุยภาพรวมแล้วก็ มาลำดับกิจกรรมอันไหนที่เราจะช่วยลงงานได้อะไรได้ก็จะได้มาช่วยแบ่งเบากันนะครับจะอาศัยแค่อาสาสมัครบางทีมันก็ไม่ได้นะจริงๆเราต้องเข้าใจร่วมกันนะโดยเฉพาะบางครั้งทุกวันเนี้ยคนใหม่ก็ทยอยมาไม่ซ้ำหน้าฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วก็รู้งานรู้ตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆเราไม่ต้องไปเรียกหาใครเลยเอาเชิญตรงนั้นเชิญตรงนี้นะครับฉะนั้น เราก็มาฟังแล้วก็อัปเดตข้อมูลไปร่วมกันนะเราจะได้เป็นเจ้าของวัดเจ้าของบุญเจ้าของสถานที่ร่วมกันเนาะฉะนั้นก็อนุโมทนานะครับมาเอาบุญกันนะครับ
สาธ
พีุ่เอมาถึงกี่โมงบอกนะ
เอามาด้วยเลยเจ้าค่ะ ดีจ้ะ
เห็นพี่เอเข้ามา ก็เลยว่าเอามาถึงกี่โมงบอกนะ อ้าว15 ปีแล้วเกาลูนนะโอ้โตมาด้วยกันนะ เด็กๆก็เริ่มโตกันหมดแล้วเนี่ยคือความเติบโตของวัดวาอารามนะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยกันเนาะอย่างนั้นก็เอาบุญกันให้เต็มที่เจ้าค่ะอ่ะตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็รับพรพระกันนะ ยะถาวา